โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยเนี่ยครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire เช่นเคยนั่นเองนะครับชุดสกีระดับตำนานเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับนะเปิดเพื่อรับโทเค็นนั่นเองนะครับโทเค็นก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูรางวัลนะครับโทเค็นก็คืออันนี้นั่นเองนะครับนะทุกคนก็บอกเลยนะครับว่าของดีๆมีเต็มเลยนั่นเองนะครับนะทุกคนก็เป็นกล่องปืนนั่นเองนะ <laughs> ของดีสุดแล้วนั่นเองนะครับ Free Fire ชอบใส่มานั่นเองนะครับของที่ rare ที่สุดก็คือชุดอันนี้นะครับมาทั้งหมด 5 ชิ้นส่วนนะครับนะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็แว่นตานั่นเองนะครับแล้วก็ทรงผมนะครับทุกคนข้อดีมันคือยังไงนะครับนะทุกคนมาดูรายละเอียดครับนะทุกคนสามารถเปลี่ยนสีได้นะทุกคนนี่นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะครับทรงผมแว่นตาก็เป็นสีแดงได้เสื้อผ้าก็สีแดงได้กางเกงก็สีแดงได้รองเท้าสีแดงได้ หรือจะเอาฟ้าทั้งชุดก็ได้นะครับนะทุกคนแล้วชุดนี้สามารถแปลงร่างได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดนะครับนะทุกคน นี่ครับอันนี้ท่าเต้นคู่นะโคตรเท่นะครับนี่อย่างเอานะครับสามารถไปเต้นกับเพื่อนได้นะครับอันนี้นะทุกคน แล้วก็อุปกรณ์นะครับนะแปลงร่างนะครับนะทุกคนสามารถแปลงร่างได้นะครับท่านี้ <laughs> โคตรเท่นะครับนะ แล้วก็อันนี้อเมริชันนะทุกคนนะทุกคน ปรากฏตัวนะครับโคตรเท่นะครับนะแล้วการผสมพยาบาลครับนะทุกคนการพันยานั่นเองนะครับโคตรจะเอานะครับนะทุกคนเวลาเราตกพื้นนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับโอ้โหแบบอย่างหล่อนะครับนะทุกคนหล่อจริงนะครับชุดนี้นะ สามารถเปลี่ยนสีได้อะไรได้นะครับนะทุกคนมาดูของรางวัลครับก็จะมีตัว diamond นั่นเองนะครับนะทุกคนแล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับแล้วก็ เอามาอีกแล้วครับเคียวอันนี้มีเอฟเฟกต์หน่อยนะครับก็เป็นสีฟ้านั่นเองนะครับนะน่าจะถือเข้ากันอยู่นะเข้ากับชุดนั่นเองนะครับนะทุกคน แล้วก็เอ้ยมันใช้แค่4ลูกนี่หว่าผมนึกว่าใช้5ลูกนะใช้แค่4ลูกนั่นเองนะครับมาสุ่มฟรี1ครั้งไปลองดูกันสักหน่อยว่าจะได้สักลูกไหมนะ ครั้งแรกก็ไม่ออกนะทุกคนเฮ้ยมันมีรางวัลใหญ่เลยนี่หว่าทุกคนนะ ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับนะทุกคนมันมีรางวัลใหญ่ใหญ่ให้เลยนั่นเองนะครับเผื่อใครสุ่มได้เนาะแต่ก็โอ้โหมันไม่น่าจะสุ่มได้นะครับนะทุกคนนะก็เป็นระบบของเกมนั่นเองนะครับมาทั้งหมด16วันนั่นเองนะครับนะทุกคน เดี๋ยวไปดู Animation ของเกมหน่อยแล้วกันนะครับนี่นะครับ อย่างเอานะครับนะทุกคนเอเค นี่ครับโอ้โหสวยมากครับนะทุกคนไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอเคผมขอไม่ดูแล้วกันนะครับนะทุกคนก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับนะทุกคนไอ้ตรงนี้นะครับถ้าใครมีเกิน3ชิ้นก็สามารถสุ่มได้1ครั้งนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะทุกคนนะวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้านะครับ